เมื่อเจ้าหน้าที่ประกาศอย่างเข้มงวดว่าอย่ามาทำกิจกรรมฮาโลวีนที่ชิบุย่า ห้ามดื่มน้ำเมา โดยเฉพาะดื่มไปเดินไป แต่ก็ยังมีคนออกมาทำผิดกฎ เขตสีแดงเป็นบริเวณที่ห้ามแถวๆตึกชิบุย่า 109 ตั้งแต่วันที่ 31 ธันวาคมเวลา 6 นาฬิกาไปจนถึงตี 5 วันรุ่งขึ้น และตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคมเป็นต้นไป ห้ามดื่มของที่ทำให้มึนเมาตามท้องถนน เป็นประกาศแจ้งเตือนครั้งแรกในกรุงโตเกียว ยังมีคนแต่งคอสตูมฮาโลวีนมาเดินตามท้องถนน เจอคนที่ยืนดื่มตามข้างทางด้วย เจ้าหน้าที่ก็มากันอย่างเยอะเพื่อมาดูแลความสงบเรียบร้อยปลอดภัย แต่ก็ยังมีคนนอนเมาแอหมดสติอยู่ข้างทางเลยต้องหามส่งโรงพยาบาล ส่วนคนนี้เหมือนจะเมาทิพย์ตื่นขึ้นมาคุยกับตำรวจแต่ไม่รู้เรื่องเลยต้องให้ไปสงบสติอารมณ์ที่โรงพักไม่ใช่โรงพยาบาล อันนี้ก็ทะเลาะกันเสียงดังจนตำรวจต้องไปห้ามปราม และที่ก่อความรำคาญกับระบบโสตประสาทหูก็คือแก๊งมอเตอร์ไซค์ ส่วนดีเจเคลื่อนที่ที่เปิดเพลงแสบแก้วหูก็ถูกเรียนเชิญไปที่อื่น ชิบุย่าในเวลาเที่ยงคืนก็ยังมีคนไม่หลับไม่นอนในคืนวันฮาโลวีน ทั้งๆที่เจ้าหน้าที่ติดป้ายประกาศตัวเท่าบ้าน No Event No Halloween แต่ก็ยังมีซอมบี้ออกมาอาละวาด กลุ่มนี้ทำถึงมีมากันหลายคน ดูเพลินๆก็สนุกดีนะ แต่งแบบไหนกันบ้างไปดูกัน เราว่าถ้าไม่สร้างความเดือดร้อนรำคาญ ก็ดูเพลินๆดีนะ คนนี้ก้มๆเก็บๆเขาทำอะไรไปฟังกัน หนุ่มคนนี้ให้เหตุผลว่าถึงจะห้ามชุมนุมกัน แต่การรวมตัวนั้นก็คือมนุษย์ใช่ไหมล่ะ เขาเลยคิดว่าถ้าเขาไม่เริ่มเนี่ยแล้วจะเป็นใครเล่าที่จะต้องมาเก็บขยะ แม้ช่างเป็นคนดี เจ้าหน้าที่สุดหล่อก็มาคอยประกาศการเดินทางเพื่อความสะดวกเรียบร้อย ให้เสียงประกาศว่าไม่หยุดยืนอยู่บนท้องถนน กรุณาเดินต่อไปอย่างช้าๆ และที่ทำเอาผู้สื่อข่าวภาคสนามสาวงงก็คือ ร้านแฮมเบอร์เกอร์ชื่อดังเบอร์เกอร์คิงติดประกาศปิดร้านในวันที่ 31 ตุลาคม No Burger ร้านอาหารนี้เจ้าของจำเป็นต้องปิดร้านในคืนวันฮาโลวีน ถึงยอดขายจะตกในหนึ่งวันก็ยอม ดีกว่าจะมีขยะวางเกลื่อนกลาดเต็มหน้าร้าน การรวมตัวกันทำกิจกรรมฮาโลวีนก็เริ่มตั้งแต่ปี 2016 แต่ก็เละเทะมากเมาอาละวาดสร้างความเดือดร้อนเสียหายให้กับชุมชน ซึ่งการรวมตัวนั้นก็ทำมาจนถึงปี 2019 และได้หยุดไปหลังจากมีเชื้อโรคระบาด พอให้เริ่มมีอีเวนต์ได้ก็เละเทะเหมือนเดิม ปีนี้จึงต้องติดป้ายประกาศ No drinking on the street มาดูทางฝั่งชินจูกุกันบ้าง สองสาวนี้ก็ไม่รู้เลยว่าชินจูกุเขาก็ห้ามจัดอีเวนต์ อาจจะมีคนแบบสองสาวลงมาทำกิจกรรมฮาโลวีน นายกเทศมนตรีเขตชินจูกุเลยต้องมาดูแลด้วยตัวเอง อันนี้ตัดคลิปมาเฉพาะอยากดูหน้าเจ้าหน้าที่ มาดูสถานีรถไฟอิเกบุกุโระกันบ้าง ในเมืองเขาห้ามกิจกรรมที่ชิบุย่าและชินจูกุ คนนี้เขาเลยพาหลานๆมาที่อิเคบุกุโระแทน เจออีกหนึ่ง เขาคิดว่าเดินไปรอบๆสักหน่อยแล้วค่อยจะกลับบ้าน อันนี้ก็ทำถึงดูหลอนๆดีด้วย สองสาวน่ารัก ไดโนเสาร์ตลกดี สองคนนี้ก็แต่งจากการ์ตูนดิสนีย์ ฮีโร่ก็มา ส่วนคนที่มีลูกเล็กๆไม่สะดวกไปเดินข้างนอก เขาก็เช่าห้องเล็กๆจัดปาร์ตี้กันในกลุ่ม หลังเลิกงานก็แวะไปเดินเล่นแถวชินจูกุ มีจัดโซนฮาโลวีนด้วยนิดหน่อย ไว้มีอะไรใหม่ๆจะมาเล่าให้ฟังอีก ป้ารายงานจากญี่ปุ่น
ขอบคุณที่รับชมค่ะ ไว้เจอกันใหม่ บ๊ายบาย